สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MoonTalez นะครับผม ก็ในวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครใหม่กันนะครับผมก็คือเซซิลพร้อมกับ costume Night Conductor 2 ครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มากับอีกหนึ่งจี้ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างโหดเลยนะครับผมนั่นก็คืออุปกรณ์เขียนแบบภูเขาไฟที่มี skill Death นั่นเองครับผม ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill เซซิลแบบละเอียดกันก่อนเลยครับผมไป ก็มาพูดถึง skill ตัวละครกันก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกเนาะ skill แรกครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามหรือฉันถูกบังคับย้าย จะทำการเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ passive สภาพอากาศสายลมพัดครับผม และเมื่อเริ่ม turn ลูกเต๋าของฉันโอกาส 95% ใช้เอฟเฟกต์ลบการติดตั้ง และในขณะนี้นะครับผมเมื่อเราทอยผ่านฝ่ายตรงข้าม ก็จะเปิดใช้งานเอฟเฟกต์หัวใจตึกตักทันทีครับผม สำหรับเอฟเฟกต์ลบการติดตั้งก็เหมือนคีมุนเลยเนาะคือ ก็จะลบการติดตั้งทั้งหมดในระยะที่เราเดินผ่าน และพวก skill ดักจับทั้งหลายก็จะไม่แสดงผลเนาะรวมถึงปราสาทน้ำแข็งของออโรราด้วยเช่นกันครับผม สำหรับหัวใจตึกตักก็เหมือนคีมุนเช่นกันเนาะ ก็คือเมื่อตกอย่างพื้นที่ใด ๆ ก็จะทำการขโมย marble 4เท่าของพื้นที่นั้นครับผม มาต่อกันที่ skill ที่ 2 ครับผม โอกาส 70%ป้องกันทักษะอัญเชิญเคลื่อนย้ายครับ และเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 85%เปิดใช้งานเอฟเฟกต์กุญแจมือกับฝ่ายตรงข้าม และในขณะนี้ครับผมจะใช้เอฟเฟกต์เคลื่อนย้ายกังหันลมไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดภายในแถวด้วยครับผม กุญแจมือก็เหมือนฮารองเนาะ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้ skill เลือกย้ายได้เนาะแต่ยังสามารถเดินหรือวิ่งได้นะครับผม ส่วนเคลื่อนย้ายกังหันลมก็เหมือนฮาลองเช่นกันครับผม แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าฮาลองเนาะจะ ต้องเลือกพื้นที่อ่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเคลื่อนที่ไปโดยอัตโนมัติเนาะซึ่งดีกว่าเนาะเพราะว่าฮาลองมันสามารถโดนดักได้ด้วยใน skill เนรเทศลงเกาะร้างและ skill เรียกตัวต่างๆ เมื่อเราอะเลือกย้ายเนาะ ต่อมามาถึง costume นะครับผมเมื่อเราได้รับตัวละคร Evolution ธรรมดามาครับผมเราจะได้ costume มาทั้งหมด 2 เวอร์ชันนะครับผมโดย costume พื้นฐานที่ 1 ครับผมจะมี skill เมื่อฝ่ายตรงข้ามเมื่อเราทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจะสาปหุ่นไล่กาฝ่ายตรงข้ามทันทีครับผม แต่ในส่วนของ costume ที่ 2 ก็จะแตกต่างกันออกไปครับผมคือเมื่อเราตกพื้นที่ของฉันโอกาส 85%เช่นกันเนาะที่จะสาปหุ่นกระบอกฝ่ายตรงข้ามภายในแถวทันทีครับผม มาต่อกันที่ Costume Knight Conductor นะครับผม อันแรกก่อนเนาะ เมื่อเราทอยผ่านฝ่ายตรงข้าม โอกาส 85% สาปหุ่นไล่กาทันที และมีโอกาส 65% ป้องกันปิดผนึกเคลื่อนย้าย และ 70% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับผม มาต่อกันใน Costume Knight Conductor 2 นะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 85% สาปหุ่นไล่กาฝ่ายตรงข้าม เอ้ย ไม่ใช่สาปหุ่นไล่กาขอโทษครับ สาปหุ่นกระบอกฝ่ายตรงข้ามภายในแถวทันที และมีโอกาส 65% ปิดผนึกเคลื่อนป้องกันการปิดผนึกเคลื่อนย้าย และ 70% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเช่นกันครับผม ต่อมาเรามาพูดถึง passive สภาพอากาศที่เราติดเอาไว้ในตอนแรกเนาะครับผม เริ่มต้นด้วยสภาพอากาศนะครับผม ถ้าเอฟเฟกต์สภาพอากาศเป็น passive ที่ไม่ว่าตัวละครจะอยู่ในสถานะใดถูกกรงขังหุ่นไล่กาหรือล้มละลายแล้วในกรณีที่มีผู้เล่นมากกว่า 2 คน ทักษะนี้ก็จะยังคงอยู่ครับผม โดยสภาพอากาศนะครับผมจะไม่ทำงานซ้อนกัน คือจะเอาอันที่เปิดหลังสุด ใช้งานเปิดตัวนั้นครับผม ต่อมาครับผมจะเป็น passive สภาพอากาศย่อยครับผมคือสายลมพัด ซึ่งสายลมพัดตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์สภาพอากาศลมครับผม เมื่อเอฟเฟกต์สภาพอากาศปัจจุบันที่เปิดใช้งานในแผนที่เป็นสายลมพัดนะครับผมจะเปิดใช้งาน passive ดังต่อไปนี้ครับผม ข้อที่ 1 ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถป้องกันหรือยกเลิกเอฟเฟกต์อันตรายของตัวละครที่มีซีรีส์สภาพอากาศลมได้ครับผม ข้อที่ 2 ไม่สามารถใช้ skill ดูดหรือเรียกย้ายได้ครับผมในยกเว้นตัวละครที่มีทักษะสภาพอากาศลม ที่เหลือตัวละครอื่นจะไม่สามารถดูดหรือเรียกตัวได้ในกรณีที่เราเปิดใช้งาน passive ตัวนี้แล้วนะครับผม และในข้อที่ 3 ครับผม คือจะไม่สามารถใช้ skill เลือกย้ายได้ ยกเว้นตัวละครที่มีเอฟเฟกต์สภาพอากาศอยู่ในซีรีส์ลมเช่นกันครับผมสำหรับข้อควรระวังของตัวละครนี้นะครับผม คือหลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าแบบแค่เราใช้ skill เรียกย้ายแล้วฝ่ายตรงข้ามป้องกันอย่างเงี้ยแล้ว passive ตัวนี้จะเปิดใช้งานเนาะ แต่ความจริงไม่ครับ คือเราต้องเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามให้สำเร็จ คือตัวละครของฝ่ายตรงข้ามต้องเปลี่ยนตำแหน่งที่ยืนแล้วอะคือเรา passive ตัวนี้จึงจะเปิดใช้งานครับผม ไปต่อจากสถิติเก่าเลย แพ้เหลือๆ <laughs> แผนที่ใหม่เนาะก็คล้ายๆกับ Wonderland เนาะแต่แผนที่เนี้ยเราจะสร้าง Wonderland ได้แบบ landmark เลยแล้วเขาเรียก Wonderland ในแผนที่นี้ว่า Skyland โอ้ตัวเอเรบอสเหรอ ไม่ค่อยได้เห็นเลยอะโหดไหมอะ skill อ๋อ skill เรียกอนูบิสเนาะใช่ ไม่มีแต่เขาไม่มี skin เนาะน่าจะง่ายอยู่เหมือนกัน นี่ไงเราจะได้เห็นเราจะได้ป้องกันไอ้ skill ปิดผนึกเคลื่อนย้ายด้วยดีเหมือนกัน อุ้ยไอ้ลูกเต๋าเนี่ยเขาเอามาจากไหนกันก็ไม่รู้เนาะอยากได้มั้งอะ ไม่ได้ดูกิจกรรมเลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่ว่างจริงๆง่ายอยู่ตานี้ได้อยู่ไม่มีโล่ด้วยโดนแน่ เราวิ่งไปเลยแล้วกันชิวโอ้โหอันนี้บัฟช่ำ มา ตุ้มเอ้ายังไม่ทันทำอะไรเลยตายแต่แหละ <laughs> เฮ้ย มา เรามี skill อันนี้เว้ยของคีมุนเราจะเดินผ่านนี่เดินผ่านได้แบบไม่โดนดักจับอย่างที่บอกไปในตอนอธิบาย skill เนาะ เดี๋ยวเรามานี่เลยปึ๊บ เราจะได้เปิดใช้งานไหมเนี่ยเขาจะตายก่อนปะตาย จ้า ยังไม่ทันเห็น skill เลยฮัลโหล นี่แหละอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะว่า passive เปิดใช้โคตรยากเลย แล้วเปิดใช้ทีไม่เราก็ฝ่ายตรงข้ามแล้วเนาะที่ตุย มา รอบสอง costume ไปเนี่ย จริงๆอยากจริงๆอ่ะใจจริงใช่ปะอยากเลือก costume origin เพราะว่าแบบน่ารักมาก แต่ว่าด้วยความที่มีเลือดนักสะสมอยู่ในตัวเนาะก็สะสม costume มาตั้งแต่สมัยเอลิเซ่เนาะก็ ก็คงต้องเลือก costume นี้แหละ มีหลายตัวอยู่นะที่ถูกใจ costume แบบ original อะแต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นนักสะสมก็เลยนั่นแหละ <laughs> costume 2เหมือนกันเนาะอุ้ยเขามีไอ้นี่ด้วย ไอ้อันเนี้ยมันจะเรียกตัวแบบที่โล่หรืออะไรก็ตามกันไม่ได้หรือเวลาเรามาถึงหรือก่อสร้างสกายแลนด์เนาะ เดี๋ยวอู้น่าเอามาเล่นมั่งนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไป เฮ้ย โอ้ยเหมือนของออโรร่าเลยอ่ะ อ๋อนั่นคือเอฟเฟกต์ใช่ปะ มันก็อัญเชิญเคลื่อนย้ายดีๆนี่เองมันเป็นอัญเชิญเคลื่อนย้ายแบบที่ยังป้องกันไม่ได้ในปัจจุบันเนาะ เดี๋ยว12ไป ได้อยู่ ลงตรง โอ้ยฝ่ายตรงข้ามมันสร้างสกายแลนด์เอาไว้อ่ะนี่คือข้อเสียของด่านนี้เนาะ แฟนเดทคิด <laughs> แต่เอาไปเล่นในด่านอื่นไม่มีปัญหาเนาะยกเว้นไอ้วันเดอร์แลนด์อีกทีหนึ่งชาบสกายแลนด์มาแล้วเดี๋ยวเรา7ไป7ได้ไหม7เถอะ ลา เธอได้สักที <laughs> สร้างหน่อยมาทำงานกันหน่อย ดึงมันมา ดึงมันมา เอามันมาตรงนี้ ออก โอเค ได้อยู่ 10ไป แล้วเรากดคู่ขี้ทำไมวะ มันถอย 100% อยู่แล้ว โอ้ โคตรมึนเลย <laughs> ดี ตรงนี้ เอาตังมันมา อึ๊บ ยิง เอา เรียกตัวไม่สำเร็จอีก ตอนนี้ก็สวดมนต์แล้วนะครับทุกคน เราน่าจะ โลแตกหมดแล้ว ทีนี้จะยังไงต่อล่ะ เฮ้ย ใจเย็น อุ้ย กันดีมับ กี่เปอร์เซ็นต์นะ 70 ตัวนี้ละ ช่องนี้มันรับจบความสุด โอ้โห ไปกันเถอะ <laughs> อย่าเลย ถ้าจะซวยขนาดนี้นะ ก็ไม่ต้องให้เอามารีวิวตั้งแต่แรกแล้วไหม จะได้เปิด วันนี้จะได้เปิด passive ไหมถามจริง สองตาแล้วนะ ฮัลโหล น้อยว่ะ บอทปะเนี่ย อย่าบอทนะ โอ้ย ทำไมมันบอทอ่ะ แพ้ตาเดียวเองไม่ใช่หรอ ฮัลโหล ไม่เป็นไร บอทก็บอทเว้ย <laughs> ไม่แคร์อยู่ละ จะบอกว่าได้เริ่มก่อนก็ดีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าปัจจุบันมันโจมตีทะลุโล่เกราะป้องกันจุดสตาร์ทได้แล้ว นั่นไง <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำ มาแล้ว มานี่ เอามันมานี่ เอามันมานี่ ทำไงฝ่ายตรงข้ามถึงจะเคลื่อนย้ายมาได้เนี่ย จะเปิด passive เร็วๆ เอามันมานี่ เชา เอามันมานี่ เอามันมานี่ <laughs> โอ้ย ถึงจะโจมตีได้แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์เนาะว่ากันกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ rate กันมันก็ยังดีอยู่ดีอ่ะ ช่างมันเถาะ เร็วๆ เป็นอะไรไม่รู้ชอบเร่งบอท อัลกอริทึมมันช้า น่ารำคาญมาก มาเดี๋ยวเราจะพยายามเปิดใช้งาน passive พยายามเปิดแล้วกัน เอามันทอยต่ออีก เดี๋ยว 12 ไป เอ้ย ได้อยู่ แปนเดทแปนใจของเรา <laughs> ไม่เป็นไร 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 60% ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็พอ มาเอ้ย ดึงมันมานี่ เฮ้ย อย่าเพิ่งเป็นหุ่นดี รีบไปไหน จะได้เปิดใช้งาน passive ไหมเนี่ย โอ้ย แพ้เรา มันแพ้เรา <laughs> จบเกม passive ไม่ได้ดูอีกแล้ว มาครับผมไปกันต่อเนาะ เฮรา อุ้ยเขามี rune ด้วย โอ้โห ของเราสายฟรี ถ้าไม่เติมอ่ะ คือเติมมันก็แพงอ่ะเนาะ ถ้าไม่เติมน่าจะต้องรอสัก2อาทิตย์แบบเล่นโบเรตอย่างสม่ำเสมอก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะพยายามโจมตีทะลุเกาะฝ่ายตรงข้ามกัน เฮ้ย ตานี้อย่างน้อยเปิดลมให้ดูสักรอบหนึ่งก็พอ ไม่ต้องอะไรมากหรอก เปิดให้ดูสักรอบหนึ่งก็ยังดีเนาะ ไหนๆก็แบบ คือคลิปที่อัดไปคลิปที่แล้ว 17 นาทีละ เดี๋ยวต้องตัดบางตาออกเหมือนกัน อึ๊บ เอ้ย โดนแล้ว ทะลุไปเลย อ้าว แล้ว เดี๋ยวเรามานี่ โอเค ลงไป กันดีจริงเว้ย ฮัลโหล มา ดึงมันมา เอามันมานี่ ลากมันมานี่ คลิปเก่าเสร็จแล้ว <laughs> อุ้ย โอ้โห ล้มละลายเลยเปล่า นี่ครับผม เริ่มคนแรกไม่เกลือเหมือนแต่ก่อนแล้ว ไม่มีตังค์เลยจะทำอะไรได้ ฮัลโหล ไหวเปล่า เขามีแปนเดทเหมือนกัน ไม่มีตังค์ทำอะไรไม่ได้จ้า อยู่เฉยๆไป แต่เหมือนแบบ ถ้าจะเล่นตัวเนี้ยให้ดีน่าจะต้องเล่นกับซอนนาแล้วใส่แบบพวก จี้ยกเว้นค่าผ่านทางไปเนาะ มันน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าแบบซอนอาเราป้องกันไม่ได้ เราจะได้เปิดใช้งานลมแบบทันทีเลย พอมันดูดเราเข้าปุ๊บลมเราก็เปิดเลยใช่ไหม แล้วทีเนี้ย passive ของมันก็จะหายไปเลย ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ costume อะไรอะลืมดู costume 2เหมือนกันเนาะ เออ เบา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  อู้ยตาเราแล้วมา ขอให้ได้เปิดใช้งานลมสักครั้งหนึ่งก็ยังดีมา เดี๋ยวเราพยายามสแปม อ๋อ เขาสร้างสกายแลนด์แล้วเหมือนกัน เอ้ย เซ็งว่ะ เดี๋ยวอยู่นี่แล้วกัน ปุ๊บ ไม่ออกตามเดิม ดีจริงๆ ถอยนี่ไป กัน debuff อีกแล้ว กันได้กันดีกันไปเถอะ แต่เดี๋ยวดูว่าจะกันได้อีกนานไหมมา มันกันทุกอันเลยอะ <laughs> โอ้ my god แย่จริง ตาเนี้ยรู้สึกเหมือนอะไรไหมรู้สึกเหมือนแบบเล่นแซนดี้ เล่นแซนดี้แบบที่ skill ง่อยกว่าด้วยนะ มา แล้วคือคิดดูแซนดี้ skill เยอะขนาดนั้นนะยังโดนด่าช่ำ แล้ว นางผู้เป็นแซนดี้ที่ง่อยยิ่งหู อ๋อมันขโมยมาเบิ้ลเราเว้ยทุเรศ ร้ายนะเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วลมเปิดแต่เป็นลมของฝ่ายตรงข้าม โอ้ย ตาไลแล้วตานี้ แล้วมันยังเป็น turn ของฝ่ายตรงข้ามอยู่เนี่ยประเด็นอะดู skill ของฝ่ายตรงข้ามไปแล้วกัน เราชิวๆแล้ว <laughs> น่าจะกันอะไรไม่ได้แล้ว ตุยดีกว่า ไปแล้วกลับบ้านเก่า <laughs> เฮ้ยมาสุดได้แค่12ตาเอง เต็ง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  แมวบอดนะบอดมันตายง่ายอะต้องเล่นกับคนธรรมดาจริงถ้าจะรีวิวตัวเนี้ยมา ไปต่อไปต่อไปต่อ ก็ได้เปิดลมไปแล้วตาหนึ่งเนาะแต่เป็นลมของฝ่ายตรงข้าม แล้วฝ่ายตรงข้ามมันเป็น turn ของฝ่ายตรงข้ามเลยโอ้เฮ้ยซอนอา เรายืนให้เขาดูดดีไหมอ่ะ น่าลองว่ะ โอ้ยคนแรกคนแรกคนแรกเดี๋ยวเราพยายามแบบไม่สร้างสกายแลนด์เราต้องไม่สร้างสกายแลนด์ ค่าผ่านทางจะได้ไม่แพงเกินไปเราจะได้เห็น skill ลมของเราโอ้ยทำไมต้องลงทุนขนาดนี้ด้วยวะเนี่ย อึบ พยายามยังไม่สร้างสกายแลนด์เดี๋ยวจะ ยังก่อน โอ้ยลงทุนขนาดนี้ใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ เอาแปนเดทออกดีไหม เอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตายนะเอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายขอร้องให้ดูโอ้ ทำไมฝ่ายตรงข้ามไม่เริ่มก่อนวะ โอ้ยทำไงถึงจะได้เห็น passive วะเนี่ยโอ้โห มา อย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งยอมแพ้ไป หรือว่าจะไปเล่นแผนที่อื่นดี แต่ว่า กลัวเจอไอ้นี่เฮล่าอีกแล้ว เอ๊ะตาที่แล้วเขาแพ้ปะเราแพ้เขาสิใช่ปะ จำแล้วจำไม่ได้ เขาเริ่มก่อนเนาะ อ่ะถอยไปถอยไปเร็ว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 อย่าช้า เฮ้ยจะได้เปิดลมให้ดูไหมเนี่ย เร็วๆ จะไปเร่งเขาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ติดปากไปแล้วเนี่ย เร็วๆ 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 เนี่ย 9 โอเค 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 มา อู้ อ้าว เป็นหุ่นกระบอกตั้งแต่เมื่อใดแล้วทีนี้ เอ้ย เธอทำอะไร ทำอะไร ใจเย็น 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 เอ้ย กันไว้ กันไว้ เฮ้ย แต่ว่าถอยหลังไม่ออก กวนไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราใช้ความสามารถของแผนที่วาร์ปไปตรงนี้ โอ้ย มา เป้าหมายของวันนี้คือเปิดลมให้สำเร็จแค่นั้นเลย ไม่ต้องหวังมาก มา โล่แตกหมดแล้ว มา เอ้ย เฮ้ย เราจะได้เปิดลมแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้โปรดอย่าตายก่อน ขอร้อง อย่าเพิ่งตาย เดี๋ยวให้เราเปิดลมก่อน ให้เราเปิดลมก่อน ห้ามตุย มา ลมมาแล้ว เยี่ยว อย่าเพิ่งตาย ตายแล้ว <laughs> นี่ไง อย่างที่บอกเลย เปิดลมปุ๊บ ตุย ไปตรงข้ามเป็นอย่างนี้ ก็คือเราแทบไม่ได้ใช้อะไรจาก passive อันนี้เลยจริงๆ มาครับ สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนด่านดูเนาะ เล่น Aqua Arena เรากันไม่กลัวมันหรอก โฮรัสอะมาเหอะ แต่ว่าไปแพ้ทางฮอรัสกับฮิลด้าอยู่นะเนี่ย เพราะว่า แต่ก็ดี ฮอรัสมาก็ดี ฮิลด้ามาก็ดี จะได้ไม่ตายง่ายๆไง อู้อา อู้อา อีกแล้วเหรอ โอ้ ไม่มีแปลนเขียนแบบเราจะเล่นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะรอดจากเราไปได้ยังไง รีบๆทอยเลยบร รีบๆทอย ไม่มีเวลาทั้งวัน ออโต้ป่ะเนี่ย ถามจริง ฮัลโหล ฮัลโหล ตายยัง ตุยยัง โอเค ยังไม่ตุยเนาะ ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องเบิ้ลเยอะหรอก ยังไงก็ตุย <laughs> มันน่ามาก เขา อ๋อ ไม่มีป้องกันมาเบิ้ลด้วยใช่ไหม อู้ ตายง่ายไปอีก อดดูอีกแล้ว อดดู passive อีกแล้ว ชัวร์ ไม่เงย โอ้ยทำไมชีวิตไม่เคยเจอตัวละครไหนที่รีวิวยากขนาดนี้เลย รีวิวมาถึงพูดถึงรีวิว skill หลักอะเนาะ ไม่เคยเจอตัวไหนที่รีวิวยากขนาดนี้มาก่อนเลย ไปอันนี้ไป ชื่อ ตูม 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 หวังว่าเราจะ มอไซค์ไปไหนฮัลโหล ไม่เล่นไม่ออกขายทิ้งแล้วนะ ขายไม่ได้ <laughs> ตอนนี้เมืองไม่น่าจะแพงมากมั้งใช่ไหม ไม่น่าจะตายง่ายเพราะมันวันเดอร์แลนด์พอเราเอ๊ะไม่ใช่วันเดอร์แลนด์สกายแลนด์พอเราสร้างแล้วมันก็คูณ80เลย โอเคไม่ต้องชาร์จโล่ให้เสียเวลามา อุ้ยอย่าเพิ่งตายนะพี่ อย่าเพิ่งตาย ขอร้อง เฮ้ยเขากู้ตังค์แล้วเหรอวะ น่ะลมเปิดไฟตรงข้ามตายจบ <laughs> เอ้ยทำไมมันรีวิวยากขนาดนี้เนี่ย อีกสักตาหนึ่งก็ได้มาไม่ตาย <laughs> งงว่ะรีวิวโคตรยากอะฮัลโหล มีรูนอีกแล้วอะทำไมเขาได้รูนกันเร็วจังสายเติมเนาะ มา เอาจริงปะเป้าหมายของวันนี้คือเราเปิดลม ไปแล้ว2รอบน่าจะ2รอบแหละแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันเลยตามที่พูดไปในมินิรีวิวเลยนะครับเมื่อคลิปที่แล้ว ว่า กว่า passive จะเปิดใช้งานฝ่ายตรงข้ามก็ตุยเย่ไปแล้ว อันนี้เป็น rune อะไรอะเรียก rune ติดนี่ก็ <laughs> มันชื่ออัญมณีดาวเนาะ มาเบิลบงอินอ๋อ ของแถมเลย อันนี้ก็ได้มาแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่มีการ์ดเจาะรูอ่ะมันต้องมีการ์ดเจาะรูก่อนถึงจะใส่ได้ เฮ้ยเขาจะอะไรนักหนาวะเนี่ย <laughs> ช้าจังคลิปนี้ก็ยาวมากแล้วเนี่ยคือเอาจริงปะต้องไปตัดทิ้งบ้างอะพยายามมากอัดไปหลายตาแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ใช้งานประโยชน์ passive โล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  สักที เซ็ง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  แล้วทำไมมอไซค์ตานี้มันเป็นอะไรวะ อึบ ดึงมันมาเอามันมานี่เอามันมานี่เอามันมารีบมันเอามันมา เขามีไอ้นี่หรอทำไมเราเรียกฝ่ายตรงข้ามไม่สำเร็จหลายรอบแล้วนะ ตานี้จะได้ใช้ประโยชน์จากแบนเดสมากขึ้นมา เอามันมานี่ เอาตัวมันมา เร็วๆ เขาล้มปะ ยังไม่ถึงมั้ง น่าจะยังไม่แพงขนาดนั้น ป้องกันเลยกี่รอบเนี่ย โอ้โห ดูไม่ได้อีก <laughs> อึ๊บ เรา โอ้ ยังไม่ได้มีโล่อะไรเลยนะเนี่ย โอ้ ตายแล้ว <laughs> ไปตรงนี้แหละ เอามันมา เปิดลมแล้ว ลืมใส่อัญมณีมานะเนี่ย ว่าจะเลือกขโมยการ์ดไอ้ช่องสอง มา เอ้ย ในที่สุดตานี้ของเราก็มาถึง ตาที่เราได้เปิดลมและได้ใช้งาน passive ลมนะครับผม ต่อจากนี้ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถป้องกัน debuff อะไรของเราได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องไปเร็วๆแล้ว อย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตาย พอเหอะ เลิก ปิดคลิปเถอะ พยายามมามากพอแล้ว <laughs> พอเหอะ พอ คือโหดไหมโหดนะ แต่ว่า passive ไม่ได้ใช้งานเลย passive ไม่ได้ใช้งานเลย จริงๆ buff เถอะ buff หน่อย เอาให้ passive เปิดใช้งานง่ายกว่านี้นิดนึงเนาะ หรือว่าเราต้องเอาไจโรคอไปเล่น แต่มันจะเล่นได้กับแผนที่ใหม่เท่านั้นนะสิ เราไม่แน่ใจว่าแผนที่ในอนาคตจะมีสกายแลนด์หรือเปล่า เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเอามาให้หาแบบที่ไม่ได้ให้หาเป็นเพชรอย่างเดียว เราก็จะหาไจโรโดนเหมือนกัน ไอ้โดนเมื่อกี้ที่เป็นจี้ทดลองเนาะ ครับผม น้อยว่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เหอะ น้อยใจมาก passive ไม่ได้ใช้ แต่ว่าตัวละครก็ไม่ได้แย่อะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย